สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับ วันนี้ครูนะครับชื่อครูวัชเรศเพียสานะจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยนะครับเรื่องมาตราตัวสะกดนะตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะครับมาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐานท สี่จุดหนึ่ง เข้าใจธรรมชาติของภาษาและหลักภาษาไทยการเปลี่ยนแปลงของภาษาและพลังของภาษาภูมิปัญญาทางภาษาและรักษาภาษาไทยตัวชี้วัดนะครับตัวชี้วัดท สี่จุดหนึ่ง ป.สามทับสอง เขียนสะกดและบอกความหมายของคำสาระการเรียนรู้ มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรานะครับ ทบทวนความรู้เรื่องมาตราตัวสะกดกันก่อนนะครับ มาตราตัวสะกดคือพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำมีทั้งหมดเก้ามาตรานะครับ เป็นมาตราที่ไม่มีตัวสะกดหนึ่งมาตราได้แก่มาตราอะไรครับเคยเรียนไปแล้ว มาตรา แม่กอกานะครับที่ไม่มีตัวสะกดนะ ทีนี้มีตัวสะกดนะครับมีแปดมาตราแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ อ่าหนึ่งตัวสะกดตรงตามมาตราสองตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะครับ หมายถึงมาตราที่ใช้ตัวสะกดแค่เพียงตัวเดียวนะครับอ่าหนึ่งมาตราต่อหนึ่งตัวมีสี่มาตรานะได้แก่แม่กงนะครับใช้งอสะกด แม่กลมใช้มอสะกด แม่เกยใช้ยอสะกด และแม่เกอใช้วอสะกดนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรากันนะครับ ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราหมายถึงตัว มาตราที่ใช้ตัวสะกดหลายตัว แต่ออกเสียงเหมือนกันนะครับคือมีหลายตัวแต่ออกเสียงเหมือนกันกับตัวเดียวนะมีอยู่สี่มาตราได้แก่ มาตราแม่กลนะครับใช้นอหนูยอผู้หญิงรอเรือลอลิงรอจุฬานะครับสะกดออกเสียง เป็นนอหนูนะครับ มาตราแม่กกนะครับใช้กอไก่ขอไข่คอควายคอคน คอระฆังสะกดนะครับออกเสียงเป็น กอไก่นะครับมาตราแม่กดนะครับใช้ดอเด็ก จอจานชอช้างซอโซ่ดอชดาตอปะตัก ถอฐานทอนางมณโฑทอผู้เฒ่าตอเต่าถอถุงทอทหารทอธง สอสลาสอฤาษีสอเสือนะครับ อ่าสะกดออกเสียงเหมือนกันกับใช้ดอเด็กสะกดนะครับอ่าสี่นะครับมาตราแม่กบใช้บอใบไม้ปอปลาพอสำเภาฟอฟันสะกดนะครับออกเสียงเหมือนใช้บอใบไม้สะกดนะ อ่าทีนี้นะครับตัวอย่างคำในมาตราแม่กลนะเด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะครับตอบพร้อมกันหน่อยนะอ่ารูปแรกนะครับรูปแรก รูปแรกนะครับเห็นกันอยู่ทุกวันนะครับใช้ทานอาหารอะไรเอ่ย อ่า ช้อนนะครับใช้นอหนูสะกดนะ อ่ารูปที่สองนะครับรูปที่สองอ่าผู้ชาย อ่าใส่ชุดลายพรางคนนี้นะครับทำอาชีพอะไร อ่า นักเรียนทางบ้านน่าจะตอบได้แล้วนะครับทหารนะครับรอเรือสะกดแต่ออกเสียงเหมือนกันกับนอหนูนะ รูปที่สามนะครับลูกสีขาวดำลูกนี้นะครับเป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะ อะไรเอ่ย ฟุตบอลนะครับฟุตบอลใช้ลอลิงสะกดนะแต่ออกเสียงเหมือนกันกับนอหนู ต่อมานะครับเงินเงินนะครับมีอยู่สองแบบนะที่ใช้ในประเทศก็คือ อ่า เป็นแบบที่เป็นแบงค์นะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือเป็น เหรียญนะครับใช้ยอผู้หญิงสะกดนะแต่ออกเสียงเหมือนนอหนูนะครับ ต่อมาคำที่อยู่ในมาตราแม่กกนะครับคำแรกอ่ะ นักเรียนหลายคนก็น่าจะเคยได้กินนะครับคำแรกรูปแรกรูป อ่ะ คุกกี้นะครับกอไก่นะใช้กอไก่สะกดอันที่สองนะครับ อันที่สอง เคยเห็นไหมครับอันที่สองอ่ะ เป็นเครื่องประดับนะครับเครื่องประดับ ร่วมกับเสื้อผ้าอย่างหนึ่งนะ ก็คือ เนคไทนะครับใช้คอควายสะกดแต่ออกเสียงเป็นกอไก่นะ คำที่สามอะไรเอ่ย บางคนก็อาจจะตอบว่าน้องหมาอย่างนี้นะครับแต่ว่าคำอยู่ในมาตราแม่กกนะครับหมาเนี่ยเป็นคำในมาตราแม่กอกานะครับ หมาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สุนัขนะครับใช้ขอไข่สะกดแต่ก็ออกเสียงเหมือนกอไก่นะอันสุดท้ายนะครับเห็นอยู่บนท้องฟ้านะครับสีขาวเหมือนปุยนุ่นคือ เมฆนะครับใช้คอระฆังสะกดแต่ก็ออกเสียงเหมือนกอไก่เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างคำในมาตราแม่กดนะทีนี้ ขาวๆนะครับขาวๆ เอ สี่ เป็นแผ่นๆนะอะไรเอ่ย คำแรก กระดาษนะครับใช้ สอฤาษีสะกดนะครับแต่ออกเสียงเหมือนดอเด็กอันที่สองไม้อะไรไม้ ไม้อะไรครับอุปกรณ์การเรียนไม้ ไม้บรรทัดนะครับดอเด็กสะกดนะ อันที่สามอะไร อันที่สามเป็นของมีค่านะครับเครื่องประดับนะ เพชรนะครับใช้ชอช้างสะกดนะแต่ออกเสียงคล้ายกับดอเด็กออกเสียงเหมือนดอเด็กนะครับ อันที่สี่อะไรอันที่สี่ เสื้อเสื้ออะไรเอ่ยเสื้อ เสื้อเชิ้ตนะครับเสื้อเนี่ยมีหลายชนิดนะทั้งเสื้อโปโลเสื้อคอกลมเสื้อยืดนะครับแต่อันนี้คือเสื้อเชิ้ตนะใช้ตอเต่าสะกดแต่ออกเสียงเป็นดอเด็กนะครับเป็นแม่กด อ่ะต่อมาผู้ชายคนนี้นะครับผู้ชายคนนี้ทำอาชีพอะไร เห็นแต่งตัวอย่างนี้เป็น ตำรวจนะครับจอจานนะจอจานสะกดนะครับแต่ออกเสียงเป็นดอเด็กนะตำรวจ ต่อมานะครับที่เป็นแบงค์แบงค์เงินที่เป็นแบงค์แบงค์เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ว่าอะไรเอ่ยว่าว่า ว่าธนบัตรนะครับใช้ตอเต่ารอเรือสะกดนะแต่ออกเสียงเป็นดอเด็กนะครับธนบัตร ต่อมานะครับต่อมามีอยู่ทุกบ้านนะครับใช้รับชม ละครนะหรือว่ารายการอะไรต่างๆนะครับ มันคือรูปที่สามคืออะไรครับรูปที่สามคือ โทรทัศน์นะครับ ใช้สอศาลาสะกดนะออกเสียงเป็นดอเด็กแม่กดนะครับ อันที่สี่อันที่สี่อะไรครับเวลามีแผลใช้ติด ใช้ติดห้ามเลือดนะครับ อันที่สี่คือ พลาสเตอร์นะครับ สอเสือสะกดนะแต่ออกเสียงเป็นดอเด็กนะครับมาตราแม่กดนะพลาสเตอร์ อ่ะต่อมานะครับมาตราสุดท้ายมาตราสุดท้ายมาตราแม่กบนะครับมาตราแม่กบรูปแรกคือ อะไรครับ อะไรครับใช้สามารถใช้ทานอาหารได้นะครับ ตะเกียบนะครับใช้บอใบไม้สะกดนะอยู่ในมาตราแม่กบ อันที่สองอะไรครับ จุดไหว้เจ้านะครับไหว้ พระไหว้เจ้านะ เจ้าที่อย่างเงี้ย อันที่สองคือ ธูปนะครับใช้ปอปลาสะกดแต่ออกเสียงเหมือนกับบอใบไม้นะครับอยู่ในมาตราแม่กบอันที่สามนะครับบางคนอาจจะตอบว่าเตาอบนะแต่มันมีอีกชื่อหนึ่งนะครับ ชื่อของมันก็คือ ไมไมอะไรครับไมไม ไมโครเวฟนะครับคำว่าเวฟนะ ใช้ฟอฟันสะกดนะครับแต่ออกเสียงเป็นแม่กบนะเป็นบอใบไม้ อันที่สี่ทับพีนะครับทับพีพอ พานสะกดนะแต่ออกเสียงบอใบไม้นะครับอยู่ในมาตราแม่กบนะ สำหรับวันนี้นะครับการเรียนการสอนเรื่อง อตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวทบทวนกันก่อนนะครับตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะก็คือตัวสะกดที่มี คือมาตราที่มีตัวสะกดหลายตัวนะครับแต่ว่ามันจะออกเสียงซ้ำกันกับมากับหนึ่งตัวในมาตรานั้นนะครับก็คือมาตราแม่กล มาตราแม่ กกมาตราแม่กบแล้วก็มาตราแม่กดนะครับมีสี่มาตราที่ไม่ตรงตามมาตรานะมีตัวสะกดหลายตัว นักเรียนก็ พยายามนะครับทำความเข้าใจนะไม่ใช่แค่แหล่งความรู้ที่ครูให้ไปนี้นะครับ สามารถศึกษาได้หลายทางนะครับในยุคปัจจุบันนี้นักเรียนสามารถเปิด Google ดูเปิด YouTube ดูได้นะครับ ทีนี้นะครับครูก็ขอฝากให้นักเรียนอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะแล้วก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับถ้ามีเวลาว่างก็ไปทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบนะครับ ช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านด้วยนะครับเวลาที่มีเวลาว่างนะครับครู ก็ขอจบการเรียนการสอนแค่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ